สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speedster Squad วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับเครื่องจักรกลหนักที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Volvo EC สองร้อยยี่สิบ DL Excavator รถขุดตีนตะขาบรุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีอัจฉริยะมาไว้ในคันเดียว เมื่อพูดถึง Volvo หลายคนก็คงนึกถึงแบรนด์สัญชาติสวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัยและความทนทานและในรุ่น อี ซี สองสองศูนย์ DL ปี สองพันยี่สิบหก นี้ Volvo ได้ยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับรถขุด โดยเลือกใช้สีเหลืองสดใสที่โดดเด่นทันสมัย เหมาะกับทุกไซต์งานก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นโครงการถนนอาคาร หรือโครงการขนาดใหญ่ในภาคอุตสาหกรรม ดีไซน์ภายนอกของ อี ซี สองสองศูนย์ DL เน้นความเรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความแข็งแรง โครงสร้างหลักทำจากเหล็กคุณภาพสูงที่สามารถทนต่อแรงกดและแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนประกอบต่างๆ ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นและบำรุงรักษาง่ายขึ้น ภายในห้องโดยสารหรือคาบินก็ถูกพัฒนาให้กว้างขวาง สบายและปลอดภัยมากขึ้นกระจกใสรอบด้านช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการทำงาน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับระดับได้รองรับการทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า ระบบควบคุมภายในเป็นดิจิทัลทั้งหมด มีจอแสดงผลขนาดใหญ่ที่ให้ข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ เช่นปริมาณเชื้อเพลิงชั่วโมงการทำงานและสถานะของระบบไฮดรอลิก ในเรื่องของสมรรถนะ อี ซี สองสองศูนย์ DL ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าพร้อมทั้งมีระบบ Eco Mode ที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าและที่สำคัญคือผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับโลก จึงมั่นใจได้ว่ารถขุดคันนี้ไม่เพียงแต่ทรงพลัง แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ระบบไฮดรอลิกถือเป็นหัวใจสำคัญของรถขุด Volvo ได้ติดตั้งเทคโนโลยี Intelligent Hydraulic Control ที่ทำให้การเคลื่อนไหวของบูมและแทร็กมีความสมดุล ราบรื่นและแม่นยำไม่ว่าจะเป็นการขุดลึกการยกวัสดุหนักหรือการทำงานในพื้นที่จำกัด อี ซี สองสองศูนย์ DL ก็สามารถตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบความปลอดภัย รุ่นนี้มีกล้องรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ควบคุมมองเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัวได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนเมื่อรถเอียงเกินมาตรฐาน และระบบเบรกอัตโนมัติที่ช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ เรียกได้ว่าเป็นรถขุดที่ใส่ใจทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัยในเวลาเดียวกัน ในด้านการบำรุงรักษาวอลโว่ได้ออกแบบให้จุดเช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิกและฟิลเตอร์ต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายทำให้ผู้ใช้งานประหยัดเวลาในการตรวจสอบและซ่อมบำรุง ลดค่าใช้จ่ายและยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อทดลองใช้งานจริงในไซต์ก่อสร้าง อี ซี สองสองศูนย์ ดี แอล แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงและเสถียรภาพสูง แม้ในพื้นที่ดินอ่อนหรือพื้นลาดชัน ระบบแทร็กก็ยังคงเกาะพื้นได้ดีไม่ลื่นไถล และบูมยาวสามารถขุดได้ทั้งลึกและกว้างอย่างแม่นยำ การทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงก็ยังคงรักษาสมรรถนะได้เต็มที่ อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการเชื่อมต่อดิจิทัล อี ซี สองสองศูนย์ ดี แอล มาพร้อมระบบ Volvo CareTrack ที่ช่วยให้ผู้ประกอบการติดตามสถานการณ์ทำงาน ปริมาณเชื้อเพลิงและตำแหน่งของเครื่องจักรผ่านสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์แบบเรียลไทม์ นี่คือการผสมผสานเทคโนโลยี ไอ โอ ที ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมต้นทุนและบริหารจัดการงานได้อย่างชาญฉลาด เมื่อมองโดยรวมแล้ว Volvo EC สองร้อยยี่สิบ ดี แอล Excavator ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถขุดที่ครบเครื่องที่สุดคันหนึ่ง ทั้งในด้านพลังสมรรถนะความปลอดภัยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะกับทั้งผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ ไปจนถึงผู้ประกอบการที่ต้องการลงทุนในเครื่องจักรที่เชื่อถือได้ในระยะยาว และนี่ก็คือการรีวิวแบบเต็มๆของ Volvo EC สองร้อยยี่สิบ ดี แอล Excavator ปี สองพันยี่สิบหก จากช่อง Speedster Squad ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อรอชมรีวิวเครื่องจักรกลหนักและยานยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตกันตลอดเวลา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ